สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันนะคะ เพิ่มพลังบวกของเราให้มีความ หนักแน่นเข้มแข็งต่อสู้อะไรที่มันลบๆในชีวิตประจำวันนะคะ มีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ คืออะไร 3 น้องตุ๊กตาทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่า นี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ คืออะไรนะคะ คนกองที่ 1 นะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่ 1 นะคะ สิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคนกองที่ 1 ค่ะ คืออะไรคะ Hermit นะ ราชาเหรียญ โอ้ ราชินีเหรียญ ว้าว ดีจังเลย 7ถ้วย 2ไม้เท้า มันเป็น ธาตุดินกับธาตุดินได้นะคะ แล้วก็เพราะว่าพลังงานธาตุดินขึ้นมานะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็2ไม้เท้า เป็นคนแดนไกลได้เลย นะคะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ Hermit นะคะ เขา มันเป็นอารมณ์พลังงานของ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขาอยากให้คุณ เข้าใจอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเขา ด้วยความที่ว่าตัวตนของเขาอะค่ะเป็นราชาเหรียญผู้ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับตัวเองและมั่นคงมากๆ มีความนิ่งมองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ บนพื้นฐานความเป็นจริง นิ่งๆเงียบๆแต่มีความมั่นคงมากๆ มีทุกอย่างพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง สามารถ support ดูแลคุณได้นะคะ เขาอาจจะมีความเป็นระดับผู้นำขึ้นไป หรือว่าคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้ หรือว่าเท่าเทียมกัน ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้ เพราะเขามีทุกอย่างพร้อมนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ และตัวตนของคุณก็เป็นธาตุดิน มีความอีโก้เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ในตัวตนของตัวเองเหมือนกัน มีความชัดเจน มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ดื้อเงียบเหมือนกัน พลังงานคุณกับเขามีความเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแดนไกลหรือว่าอายุที่ต่างกันนะคะ 7ถ้วยคือความคิดถึงนะคะ การจินตนาการนะคะ เรื่องราวในอนาคตแล้วก็ความรู้สึก Hermit นะคะ มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกนิ่ง รู้สึกเงียบกันไปนะคะ แล้วก็เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ มั่นคงเหมือนเดิม เคยพูดอะไรไว้ก็อยากให้เป็นแบบนั้น เคย เหมือนกับว่าถ้าชอบคุณก็คือชอบ ใช่ก็คือใช่นะคะ เขาก็จะชอบแล้วก็จะรักคุณแล้วก็จะใช่อยู่แบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมากๆเลยคนคนนี้ ถ้ารักธรรมชาติ รักความสงบนิ่งเงียบสมถะชิลๆสบายๆนะคะ ในตัวตนของเขา แล้วก็เป็นคนที่ชอบ อยู่คนเดียวในบางครั้งนะ ขวนขวายตัวเองทำนู่นทำนี่มากๆเลย และด้วยความที่ว่าคุณมีความอีโก้ มีความเป็นคนที่ดื้อเงียบ มีความเป็นคนที่แบบว่า อาจจะดูไม่ออกว่าความรู้สึกคุณเป็นยังไง คุณอาจจะเก็บความรู้สึกดี ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ดื้อเงียบเหมือนกันนะคะ เขารู้ว่าคุณมีทุกอย่างพร้อมนะคะ สามารถ support และดูแลคุณได้ตัวตนของตัวเองได้เหมือนกัน 7ถ้วย การหมายถึงเรื่องของการคิดในเรื่องของอนาคต การจินตนาการ การมองไปยังอนาคตอะค่ะ 2ไม้เท้าคือการมองไปยังอนาคตที่ไกล มองไกลออกไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า plan นะคะ ไม่ใช่ <laughs> plan ในเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วก็คิดกับคุณในเรื่องของอนาคต มีคุณไว้อยู่ในอนาคต เวลาคิดจะทำอะไรก็คือมีคุณอยู่ในนั้นนะคะ 7ถ้วยก็2ไม้เท้าหมายถึงการคิดในเรื่องของอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณคือ การมีอนาคตกับคุณ การมองไปยังอนาคตกับคุณ และอยากให้คุณมองไปในอนาคตกับเขาด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขากำลังรู้สึกว่ามีคุณไว้อยู่ในอนาคตเสมอเลย ไม่ว่าเขาจะคิดอะไรหรือว่าเขาจะทำอะไรนะคะ ขออีกหนึ่งใบ เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ10ถ้วย ว้าว อย่างที่รู้สึกอะค่ะ อย่างที่บอก เขา คิดถึงอนาคตกับคุณเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวนะคะ หรือการคิดในเรื่องของอนาคตด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์ มีความสุข มีความโรแมนติก มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าความรักที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณ คือการสร้างครอบครัว อยากให้คุณกับเขาเป็นคนคนเดียวกันนะคะ อยู่เคียงข้างเคียงคู่กัน สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกด้วยกัน มีความรักความโรแมนติกที่ดี เขาคิดถึงคุณในเรื่องของอนาคตมากๆค่ะ อย่างชัดเจน นะคะ Hermit คือการ คิดทบทวนนิ่งเงียบอะไรไว้ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้คิดได้แจ่มแจ้งได้ตกผนึกแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือการคิดถึงเรื่องของอนาคตการจินตนาการ การฝันถึงอนาคต การมโนเรื่องราวต่างๆนะคะ ในอนาคตระหว่างคุณกับเขา เพื่อที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน ฝันแล้วก็คิดถึงฝันหวานนะคะ ฝันหวานเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปถึงอนาคตอันไกลโพ้นเลยทีเดียวเห็นไหมคะ สองไม้เท้า เฝ้ารอคอยอนาคต แล้วก็คือเหมือนกับว่ารอคอยการออกเดินทางเนี่ย ห่อผ้า รอคอยตั้งใจมุ่งมั่นจริงจัง มีแผนแพลนในเรื่องของอนาคตกับคุณการสร้างครอบครัว ที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง อยากให้สองเรา อยากให้คุณเป็นแบบนี้ คุณกับเขา มีความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ และเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี การพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวได้นะคะ คนกองที่1นี่คือไพ่ตอบโจทย์ได้อย่างดีมากเลยทีเดียวนะคะ 6 ใบ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณ คือการได้มีคุณกับเขาเคียงข้างเคียงคู่เป็นหนึ่งเดียวกัน คือสร้างครอบครัวในอนาคตด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ฟังมาเป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับน้องแมวน้อยนะคะ ที่น่ารักของเรานะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณค่ะ คนกองที่2นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคืออะไรนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ จะตื่นเต้นเท่ากองที่1หรือเปล่าเนาะนะคะ เรามาดูซิ7ดาบ สิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณค่ะ คนกองที่2 2ดาบ The Wheel of Fortune ราชาไม้เท้า สิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณกองที่2ค่ะ Judgment ว้าว Passion ของธาตุไฟนะคะ ตัวตนของเขาเป็นราชาไม้เท้าธาตุไฟและธาตุลมนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ เหตุผลที่สุด ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลนะคะ ไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ธาตุไฟมีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่นะคะ มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวหนักแน่นเข้มแข็ง มีเสน่ห์นะคะ เป็นคน friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆเลย เข้ากับผู้อื่นได้ดีมากๆ อัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ทำงานเก่งด้วย อาจจะบ้างานนะคะ มากๆเลยก็ได้คนคนนี้มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย มีความเป็นผู้นำ Judgment แล้วก็9ถ้วย ตัวตนของเขา9ถ้วยด้วย เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ เขาอยากเปิดเผยหรืออยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาโสดอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าขึ้น9ถ้วยขึ้นมานะคะ เป็น9ถ้วยของการที่เขาตอนนี้โสดและยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ โสดเลยทีเดียว แล้วก็เป็นความรู้สึกของว่าเขาอะถ้าเขาโสดเขาก็โสดแบบสวยๆหล่อๆ happy ดูดีมีเสน่ห์ friendly มีความน่ารัก อุดมสมบูรณ์กับตัวเองสามารถ support แล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะ ยิ่งขึ้นเป็นราชาไม้เท้าแล้วธาตุลมกับธาตุน้ำเป็นพลังงานของคนที่มีความฉลาดแล้วมีความเก่ง จะจีบคุณจะเข้าหาคุณต้องคิดเยอะนะคะ คิดเยอะแล้วก็ เข้าหาแบบฉลาดด้วย เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าโสดก็คือโสด happy กับชีวิตโสดมากๆเลย ด้วยความที่9ถ้วยคือโสดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเขาได้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็เขาสามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเหมือนกัน เพราะมีทั้งความเป็นผู้นำและมีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ มีทุกอย่างพร้อมความอุดมสมบูรณ์ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของเขา Judgment คือการได้เปิดเผย ได้การได้พูดคุย เขาอยากกลับมาพูดคุยแล้วก็เปิดอกเปิดใจกับคุณในการเคลียร์อะไรปัญหาอะไรต่างๆ เพราะว่า7ดาบมันเป็นการเรื่องของ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า ไม่เข้าใจตัวตนของเขาเสียใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่2ดาบคือการกำลังคิดหาวิธีหรือใช้กลยุทธ์นะคะ ที่จะคิดส่งข้อความหาคุณยังไง หรือจะแท็กหาคุณยังไงดีนะคะ ที่จะได้พูดคุยกับคุณ The Wheel of Fortune นะคะร้องขอโอกาสและก็โชคชะตาอยากที่จะได้เข้ามาพูดคุยนะคะ ตกลงว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้อย่างไร จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ คือเหมือนกับว่าอยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่างเปิดเผยความจริงนะคะ ในตัวตนของเขา มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกว่า เขาแบบเหมือนกับว่า เดี๋ยวนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า หวาดระแวงหรือว่าระแคงใจอะไรหรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาโสดนะ <laughs> เขาประกาศว่าเขาโสดนะอะไรประมาณนี้ โอ้ยอัศวินถ้วยนะคะ เขาอยากเข้ามาจีบคุณนะคะ เขาอยากเข้ามาจีบ เขาอยากเดินหน้าจีบคุณ อัศวินถ้วยเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์เสน่ห์นะคะ คนนี้นะ มีทุกอย่างพร้อม <coughs> ขออภัยนะคะ 7 ดาบอะเขาต้องทำอะไรให้คุณสงสัยในตัวตนของเขา หรือว่าอะไรที่ไม่เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะนิ่งออกมาหรือว่าตัดจบจากเขามาก็ได้ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าแคลงใจ 2 ดาบคือการคิดตัดสินใจจะทำยังไงดีนะคะ รอคอยโอกาสและก็โชคชะตาวันเวลาจริงๆ เพื่อจะได้เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นอัศวินถ้วย เขาอยากเดินหน้าจีบคุณนะคะ เขาชอบคุณ เขาอยากจีบคุณมากๆค่ะ และจะเข้ามาจีบแบบชาญฉลาดด้วยนะคะ ฉลาดแล้วก็เก่ง ฉลาดคิด ฉลาดพูดด้วยนะคะ ฉลาดของการกระทำด้วยจริงๆ เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกนะคะทุกคน ความรู้สึกจากพลังงานที่รับรู้แล้วก็ รู้สึกได้นะตอนนี้สิ่งที่เขาที่จะต้องการทำให้คุณ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณคือ เข้ามาเปิดเผย เปิดอกเปิดใจกับคุณว่าเขาโสดนะตอนนี้ และเขาอยากที่จะเข้ามาจีบคุณด้วยนะคะ อัศวินถ้วยคือการเดินหน้าจีบคุณ กำลังหาวิธีจะเข้าหาคุณ แล้วก็เปิดเผยความจริงว่าเขาแบบ ตอนนี้ไม่มีใครนะคะ แล้วก็อยากที่จะตกลงกับคุณด้วยว่าเรื่องราวคุณกับเขาจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ ประมาณนี้ ถ้าคุณไม่ไปต่อเขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะว่าก่อนอันนี้เขาต้องทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าไม่เข้าใจในตัวตนของเขาแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> โสดอยู่นะคะ อยากเข้ามาจีบคุณนะคะ อัศวินถ้วยผู้นี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่2ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ สิ่งที่เขาอยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆกับคุณ คือการได้เปิดเผยความจริงกับคุณ แล้วก็อยากเดินหน้าจีบคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ คนกองที่3นะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคืออะไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่3นะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคนกองที่3ค่ะ Queen of Cups เขาชอบคุณมากค่ะนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นราชินีถ้วย คุณเป็นราชินีถ้วยผู้ซึ่งเป็นหญิงสาวที่สวย อ่อนโยน อ่อนหวาน จิตใจดี มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็น่ารัก เซนซิทีฟ แล้วเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ อ่อนโยน แต่ว่าถ้าเทจบก็คือเทจบได้เลยนะคะ ตัดจบได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ธรรมชาติมากๆ คุณชอบธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ และเป็นคนที่ชิลๆ แต่งหน้าชิลๆ เบาๆ หรือสบายๆ นะคะ ในบางครั้ง คุณอบอุ่น และคุณเป็นคนจิตใจดีมากๆเลยค่ะ อ่อนโยนมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาชอบคุณนะ 5ถ้วย สิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณค่ะ คุณกองที่3เด็กถือเหรียญ 4เหรียญ เขาเสียใจนะกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ 5ถ้วย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่การกระทำคำพูด ที่ทำให้คุณร้องไห้หรือว่าคุณเสียใจ เด็กถือเหรียญเขาอยากที่จะมีโอกาสนะคะ ได้เข้ามา ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเท่าเทียมกัน มันไปต่อได้ อยากขอความยุติธรรม 4เหรียญคือการหวงแหน เขายังหวงแหนแล้วก็หึงหวงนะคะ คุณอยู่มากๆเลยนะ ตอนนี้ยังไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันหายไป มันหลุดไป ยังไม่อยากที่จะ เสียคุณไปเลยนะคะ ยังแอบหึงหวงคุณอยู่ในใจ ยังเก็บคุณไว้อยู่ในใจ ยังกักในเรื่องของความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ Justice แล้วก็5เหรียญนะคะ เป็นการที่อยากที่จะขอความยุติธรรมกับคุณ อยากมีโอกาสได้เข้ามาขอความยุติธรรม หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ รอคอยโอกาสนะคะ 5เหรียญที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เขาจะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริง เป็นรูปธรรมจริงๆได้ ที่จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่า มีโอกาสที่จะเข้ามาให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้นไปกว่านี้ ให้มัน เกิดสิ่งที่มัน การแก้ตัวนั่นเองนะคะ การแก้ตัวแก้ไขนะคะ สิ่งใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆในอนาคตนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ สิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคนกองที่3 ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ย เขารักคุณหมดหัวใจเลยนะคะ คุณน่ารักแล้วคุณมีเสน่ห์มากเลย Strength นะคะ ดูสิหลงรักคุณจนหมดหัวใจ คุณเป็นหญิงสาวที่น่าหลงใหลมากๆค่ะ ด้วยขึ้น Queen of Cups แล้วอะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ เขาชอบคุณมากโดดเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่น่าหลงใหล เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ น่ารักแล้วก็จิตใจดีมากๆ คือเขาให้คุณหมดหัวใจ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่สวยๆ นิ่งๆ อยู่ตรงนี้ เขาให้กายและหัวใจคุณหมดเลยทีเดียวค่ะ และเขาก็อยากจะ เขาชอบคุณมากอะ บางทีชอบมากเกินไปอะ เห็นคุณเป็นคนที่สูงค่า อยู่สูงมากๆ เขาก็รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจ อยู่ห่างๆ แบบห่วงๆ อยู่ห่างๆ แบบ เก็บเอาไว้ในใจเสียดีกว่า อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าชอบคุณมาก แล้วก็ไม่อยากทำให้คุณรู้สึกว่า ทำร้ายจิตใจหรือว่าอะไรคุณอีกเลย หัวใจอ่อนโยน หัวใจฟูฟ่องไปด้วยคุณมากๆเลยอะค่ะ อยู่ต่อหน้าคุณเขาอาจจะละลายไปแล้วก็ได้ อยู่ต่อหน้าคุณเขาอาจจะมีแต่รอยยิ้ม มีแต่สายตาที่แวววาวพริ้งพราวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เขา หลงรักคุณจนหมดหัวใจแล้วก็ชื่นชอบคุณมากๆเลย เขาไม่สามารถที่จะ เอาคุณออกไปจากหัวใจและความรู้สึกเขาได้เลยนะตอนนี้ แล้วก็ยังแอบหึงหวงคุณอยู่ไกลๆ ต้องส่องคุณแน่นอนถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความที่แตกต่างกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิก็ตามนะคะ หัวใจเขารู้สึกว่าคุณไปทางไหนเขาก็อยากไปทางนั้น คุณหันไปทางไหนเขาก็อยากหันไปทางนั้น อยากไปทิศทางเดียวกันกับคุณ ไม่อยากจะแยกทางจากคุณเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานของการขอโอกาส การร้องขอโอกาส การแก้ไข อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปได้ หรือว่าเท่าเทียมและยุติธรรมซึ่งกันและกัน นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการทำให้มันเกิดขึ้นจริงกับคุณคืออยากจะขอโอกาสนะคะ ได้เข้ามา ให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันไปต่อในทางที่ดีมากๆเลย เพราะเขาชื่นชอบแล้วเขาหลงใหลคุณ เขา มีคุณอยู่ในหัวใจมากๆอยู่ตรงนี้ค่ะ อยากให้โอกาสและอยากให้เรื่องราวความรักของคุณกับเขามันเกิดขึ้นจริง เป็นรูปธรรมจริงๆ สัมผัสแล้วก็เท่าเทียมกันเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ ได้จริงๆ เพราะว่ามันเหมือนกับ เป็นอะไรที่ ก่อนหน้านี้มันอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือมีฝ่ายหนึ่งที่ตามมากเกินไป หรือยังไม่เคยได้ support ดูแลหรือว่าให้คุณ หรือว่าที่ผ่านมามันขาดๆมันยังไม่ได้ครบสมบูรณ์ ทีนี้อยากที่จะขอร้องขอให้มันเดินหน้าสู่ความสมบูรณ์ เดินหน้าสู่ความมั่นคงพัฒนาไปต่อได้ และอยากมีโอกาสที่จะได้เข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเสมอภาคกันแล้วก็เท่าเทียมกัน แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็อยากบอกคุณว่าชอบคุณมากๆเลยหมดหัวใจหลงรักแล้วคุณมีเสน่ห์ต่อใจ แล้วก็ความรู้สึกของเขามากๆค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือพลังงานของคนกองที่3นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมยังไงฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ